สวัสดีครับสุดหล่อและสุดสวยทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้วันนี้ผมจะมาเล่าการ์ตูนสยองขวัญของราชาการ์ตูนสยองขวัญในตำนานคาซึโอะอุเมซุเรื่องโอโรจินะครับตัวเอกของเรื่องนี้คือผู้หญิงที่มีชื่อว่าโอโรจิเธอไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเธอเป็นอมตะแล้วก็มีพลังพิเศษนิดหน่อยซึ่งถึงแม้เธอจะเป็นตัวเอกแต่เธอก็ไม่เชิงว่าจะเป็นตัวเดินเรื่องหลักเนื้อเรื่องในแต่ละตอนจะเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่โอโรจิได้ไปประสบพบเจอมาครับแล้วตอนที่ผมจะเอามาเล่าในตอนนี้ก็คือตอนที่มีชื่อว่าแม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากเราจากกันครับตัวเอกของตอนนี้คือเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าชิเอะเธอเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแล้วพอเธอคลอดออกมาเธอก็ทำแม่ของเธอตายเลยพ่อของชิเอะก็เลยรู้สึกเกลียดลูกสาวคนนี้อยู่ลึกๆพอเธออายุ4 ขวบพ่อของเธอก็แต่งงานใหม่ตอนแรกๆแม่เลี้ยงก็ดีกับชิเอะแต่พอแม่เลี้ยงรู้ว่าพ่อของชิเอะไม่ชอบชิเอะแม่เลี้ยงก็เป็นตัวของตัวเองเลยเธอแสดงออกมาเลยว่าเธอไม่ชอบชิเอะแล้วก็ต่อว่าด่าทอทุบตีชิเอะอย่างรุนแรงเสมอๆซึ่งพ่อของเธอก็ไม่เคยปกป้องเธอเลยชิเอะก็เลยแอบไปร้องไห้อยู่คนเดียวบ่อยๆแล้วเด็กๆแถวนั้นก็พากันล้อเธอว่ายายชิเอะขี้แยเธอก็เลยไม่มีเพื่อนกิจวัตรประจำวันของชิเอะก็คือเธอมักจะออกมาเดินเล่นนอกบ้านคนเดียวจนดึกถึงค่อยกลับบ้านเธอจะได้ไม่ต้องเจอกับแม่เลี้ยงของเธอแต่พอเธอกลับไปก็ยังไม่วายที่จะโดนแม่เลี้ยงของเธอตบข้อหากลับบ้านดึก ส่วนพ่อของชิเอะหลังๆก็เอาแต่กินเหล้าแล้วพอเมาได้ที่ก็ชอบทะเลาะกับแม่เลี้ยงสำหรับชิเอะบ้านก็เลยไม่ใช่วิมานแต่เป็นเหมือนกับนรกแล้วพอพ่อของชิเอะรับคุณปู่ที่ป่วยหนักมาอยู่ที่บ้านด้วยหน้าที่การดูแลคุณปู่ก็ไม่ใช่ของใครอื่นก็ตกเป็นของชิเอะนั่นเองซึ่งชิเอะก็ไม่ได้ติดอะไรแต่คุณปู่ของเธอก็เรียกร้องเหลือเกินเขาขอร้องให้ชิเอะทำโน่นนี่นั่นให้อยู่ตลอดเวลาชิเอะก็เลยไม่มีเวลาทำการบ้านหรือทบทวนบทเรียนเลยผลการเรียนของเธอก็เลยแย่ลงเรื่อยๆเพื่อนๆก็เลยมองว่าเธอเป็นคนโง่แล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะคบด้วยซึ่งก็เหมือนว่าชีวิตของชิเอะจะบัดซบทุกด้านแต่มันก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่เรื่องนึงคือชิเอะเป็นคนที่หน้าตาดีมากแล้วยิ่งโตเธอก็ยิ่งสวยแต่มันกลับให้โทษกับเธอแทนที่จะให้คุณพอพ่อของชิเอะเห็นว่าเธอโตมาแล้วสวยมากเขาก็คิดที่จะขายลูกกินเขาวางแผนที่จะให้ชิเอะแต่งงานกับคนรวยเพื่อที่เขาจะได้เอาเงินค่าสินสอดมาซื้อเหล้ากินแต่เนื่องจากฐานะทางสังคมของครอบครัวชิเอะอยู่ต่ำมากคนรวยที่สุดที่ครอบครัวชิเอะรู้จักก็เป็นแค่ชนชั้นกลางธรรมดาอาจจะค่อนไปทางบนๆนิดๆแค่นั้นเองแต่ก็โชคดีที่ผู้ชายคนนี้เป็นคนดีขยันขันแข็งตั้งใจทำมาหากินแล้วก็สุภาพอ่อนโยนชิเอะก็เลยหลงรักผู้ชายคนนี้ขึ้นมาจริงๆจากการถูกบังคับให้แต่งงานก็เลยกลายเป็นการแต่งงานแบบเต็มใจแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ชิเอะรู้สึกมีความสุขถึงแม้ว่าสามีของเธอจะไม่ใช่คนรวยอะไรมากมายแต่เขาก็ดูแลชิเอะเป็นอย่างดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เพราะเขาเองก็รักชิเอะมากๆเหมือนกันชิเอะก็เลยมีความสุขกับการแต่งงานครั้งนี้สุดๆแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นระหว่างที่สามีของเธอกำลังเดินไปทำงานตามปกติแล้วก็ข้ามถนนตรงทางม้าลายเหมือนทุกครั้งที่ทำเป็นประจำทุกวันก็ได้มีไอ้ตีนผีคนนึงขับรถมาชนเขาแล้วก็ขับหนีไป แล้วพอได้ทราบข่าวชิเอะก็รีบมาดูสามีของเธอที่โรงพยาบาล ซึ่งข่าวดีก็คือสามีของเธอยังไม่ตาย ส่วนข่าวร้ายก็คือสามีของเธออาจจะเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต แต่มันก็แค่อาจจะ ถ้าได้ทำกายภาพบำบัดดีๆก็อาจจะกลับมาเดินได้อีก ส่วนนางพยาบาลสาวคนนี้ก็คือโอโรจิที่ปลอมตัวมานะครับ แล้วหลังจากวันนั้นชิเอะก็มาเฝ้า มาดูแลสามีของเธอที่โรงพยาบาลทุกวัน แล้วก็คงเป็นเพราะได้กำลังใจที่ดี สามีของเธอก็เลยเริ่มกลับมาเดินได้อีกครั้ง แล้วก็เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ชิเอะก็เลยพาสามีของเธอกลับมาดูแลที่บ้าน ซึ่งก็เนื่องจากว่าสามีของเธอไม่ใช่คนที่ร่ำรวยมากมายอะไร พอต้องไปอยู่โรงพยาบาลนานๆ แถมงานก็ไม่ได้ทำ เงินทองก็เลยเริ่มร่อยหรอ ชิเอะก็เลยต้องออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวแทน แต่ชิเอะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แถมเธอยังเต็มใจทำซะอีก เพื่อที่สามีของเธอจะได้มีเวลาทำกายภาพบำบัดอย่างเต็มที่ แล้วสามีของเธอก็เดินได้คล่องขึ้นเรื่อยๆ อีกไม่นานก็คงจะกลับมาเป็นปกติ อยู่มาวันหนึ่งก่อนที่ชิเอะจะออกไปทำงาน สามีของเธอก็บอกว่าอยากจะออกไปเดินเล่นนอกบ้าน ชิเอะเป็นห่วงเธอไม่อยากให้ไป เธอกลัวว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะสามีของเธอยังไม่ได้กลับมาเดินได้เหมือนเดิม 100% แต่สามีก็บอกว่าเขาดูแลตัวเองได้ เขาไม่ได้ออกไปไหนมาหลายเดือนแล้ว อยากจะออกไปสูดอากาศนอกบ้านบ้าง แล้วพอได้ยินเหตุผลแบบนี้แล้ว ชิเอะก็รู้สึกเห็นใจสามี สามีของเธอก็เลยได้ออกไปเดินเล่นนอกบ้านสมใจ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ระหว่างที่สามีออกไปเดินเล่นเขาก็พลัดตกหน้าผา แล้วก็ตกลงมาตายคาที่ ชิเอะเสียใจมากเธอร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน ผ่านมาเป็นเดือนเธอก็ยังร้องไห้เสียใจอยู่ เธอร้องไห้ต่อหน้ารูปของสามี แล้วก็อ้อนวอนขอร้องให้เขากลับมาอยู่กับเธอเหมือนเดิม เธอทำแบบนี้ทุกวัน จนชาวบ้านแถวนั้นกังวลกลัวว่าสักวันชิเอะจะกลายเป็นบ้า แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีใครบางคนเปิดประตูเข้ามาในบ้านของชิเอะผู้มาเยือนคนนี้บอกว่า เขาสามารถทำให้ความต้องการของชิเอะเป็นจริงได้ แล้วก็ปรากฏว่าผู้มาเยือนคนนี้ก็คือโอโรจินั่นเอง ชิเอะรีบเข้าไปถามว่าคุณทำได้จริงๆใช่ไหมไม่ได้หลอกฉันใช่ไหมคุณสามารถทำให้คนตายคืนชีพกลับมาได้จริงๆใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าโอโรจิคิดอะไรอยู่เธอถึงได้ตอบแบบนี้โอโรจิบอกว่าฉันเห็นคุณเศร้ามากฉันก็เลยพูดแบบนั้นออกมาเพื่อปลอบใจคุณเฉยๆฉันคืนชีพให้คนที่ตายแล้วไม่ได้หรอกชิเอะก็เลยอึ้งว่านี่มันเป็นการปลอบใจแบบไหนกันฟะพูดแบบนี้นอกจากมันจะไม่ได้ช่วยปลอบใจแล้วมันยังเหมือนเป็นการแกล้งกันด้วยซ้ำแล้วพอได้ยินคำตอบแบบนี้ชิเอะก็ร้องไห้ออกมาเลยชิเอะบอกว่าการที่ฉันยังตัดใจเรื่องสามีไม่ได้มันดูตลกมากสำหรับคุณใช่ไหมคุณถึงมาแกล้งฉันแบบนี้โอโรจิพยายามจะเข้าไปปลอบเธอไม่ได้คิดว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้เธอรู้สึกผิดแล้วก็วิ่งออกจากบ้านของชิเอะไปส่วนทางด้านชิเอะตอนนี้เธอรู้สึกสมเพชตัวเองแล้วเธอก็คิดขึ้นมาได้ว่าคนที่ตายไปแล้วก็คือตายไปแล้วตอนนี้เธอเริ่มยอมรับความจริงได้แล้วว่าเธอคงจะไม่ได้เจอกับสามีของเธออีกส่วนทางด้านโอโรจิจริงๆแล้วเธอไม่ได้โกหกตอนแรกเธอกะจะคืนชีพให้กับสามีของชิเอะจริงๆแต่คิดไปคิดมามันผิดธรรมชาติเธอก็เลยเปลี่ยนใจไม่ทำแต่พอโอโรจิเห็นว่าชิเอะอยากจะได้สามีของเธอคืนมาจริงๆโอโรจิก็เลยคิดที่จะทำอะไรบางอย่างโอโรจิกลับไปที่โรงพยาบาลตอนกลางดึกแล้วก็เปิดประตูเข้าไปในห้องแลบที่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่เธอเดินเข้าไปหาร่างร่างหนึ่งที่นอนอยู่กลางห้อง ร่างของคนคนนี้ถูกผ้าคลุมเอาไว้จนหมดโอโรจิค่อยๆเปิดผ้าคลุมออกแล้วก็ปรากฏว่าคนที่อยู่ภายใต้ผ้าคลุมก็คือสามีของชิเอะแต่โอโรจิบอกว่านี่ไม่ใช่สามีของชิเอะแต่เป็นหุ่นขี้ผึ้งที่เธอสร้างขึ้นมาเลียนแบบสามีของชิเอะโอโรจิบอกว่าการคืนชีพให้คนตายเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะฉะนั้นเธอก็เลยจะทำให้หุ่นขี้ผึ้งตัวนี้มีชีวิตขึ้นมาแทน และแบบนี้มันจะแย่ยิ่งกว่าหรือเปล่าโอโรจิใช้มีดผ่าตัดกรีดเข้าไปที่หน้าอกของหุ่นขี้ผึ้งตรงตำแหน่งของหัวใจ จากนั้นเธอก็เอามีดมากรีดที่ข้อมือของเธอ แล้วก็ปล่อยให้เลือดของเธอไหลลงไปในตัวของหุ่นขี้ผึ้งผ่านทางรอยกรีดที่หน้าอกของมัน จากนั้นเธอก็ท่องคาถา
분신사바 분신사바 오이테 쿠다사이。
แต่ก็ปรากฏว่าเธอทำไม่สำเร็จหุ่นขี้ผึ้งไม่ขยับตัวเลยแม้แต่น้อยโอโรจิพยายามใส่พลังเพิ่มเข้าไปแต่หุ่นขี้ผึ้งมันก็ยังไม่ขยับเหมือนเดิมแล้วในที่สุดมันก็ระเบิดโอโรจิผิดหวังจัดเธอหมดแรงแล้วก็สลบไปแล้วในขณะเดียวกันนั้นที่สุสานของเมืองก็มีเสียงคนร้องครวญครางออกมาจากใต้หลุมศพเสียงนั้นเป็นเสียงของผู้ชายเขาพูดกับตัวเองว่าฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยแล้วสักพักเขาก็รู้ตัวว่าเขาอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมที่น่าจะเป็นโลงศพแล้วไม่นานเขาก็นึกออกว่าเขาได้ตายไปแล้วเขาจำได้แล้วว่าเขาตกหน้าผาลงมาตายแล้วถึงแม้การที่จะตะกุยออกจากโลงศพด้วยมือเปล่ามันเป็นเรื่องยากแต่ยังไงเขาก็จะต้องทำให้ได้เพราะเขาจะต้องกลับไปหาชิเอะซึ่งก็โชคดีที่ฝนตกลงมาพอดีดินมันก็เลยนุ่มขึ้นเขาก็เลยขุดดินแล้วก็พาตัวเองขึ้นมาจนถึงพื้นดินได้เขาค่อยๆโผล่หน้าขึ้นมาแล้วในที่สุดเขาก็ขึ้นมาจากหลุมได้สำเร็จแล้วก็อย่างที่พวกเรารู้กันดีว่าชายคนนี้ก็คือสามีของชิเอะนั่นเองตอนนี้เขาสภาพโทรมมากหมาจรจัดเห็นแล้วก็เลยจะเข้ามาทำร้ายเขาเขาพยายามที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าลิ้นของเขามันเน่าไปแล้วเขาก็เลยพูดไม่ได้เขามองดูลิ้นของตัวเองร่วงออกมาจากปากด้วยสีหน้าที่ตกใจสุดขีด และแล้วแม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากเราจากกันในตอนที่ 1 ก็ได้จบลงติดตามเรื่องราวต่อไปได้ในตอนที่ 2 นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect size for another one, and I, you and I believe. Everyone talk to me if I life's more than one.